จะทำน้ำมะนาวดื่มนะคะ วันเนี้ยไปซื้อมะขามป้อมมา เมื่อวานกินไปสองลูก คือ <coughs> อาการไอมันดีขึ้น วันนี้เลยจะกินอีก แต่น้ำมะนาวนี่คือเราจะบีบลงไปในน้ำอุ่น มะนาวหนึ่งลูก เปรี้ยวมาก น้ำหนักลงไปเกือบ 2 กิโล ก็ดีเหมือนกันนะ พูดถึงอะ ช่วงนี้จะได้ลดลงเนี่ย ช่วงนี้จะลงยากมากเลย ช่วงเอว ลงไปเกือบ 2 กิโล พอเบื่อข้าว ไม่ค่อยกินข้าว อยู่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งได้มั้ง อาการไอ ทีนี้พอมาเจอมะขามป้อมเนี่ย อาการไอน้อยลงก็เลยต้องกินอีก มะขามป้อมเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปนั่งเคี้ยวเล่นๆ นะคะ มีความเปรี้ยวแล้วก็ขม กลืนไปหมดเลย แต่ตอนนี้เดี๋ยว <coughs> ดื่มน้ำมะนาวก่อน ปกติตื่นขึ้นมาไอ ไอ ไอ คือมันมีเสมหะ เสมหะละ มันทำให้เราไอ เพราะว่าไม่ได้ไปหาหมอ ก็เลยกินแบบนี้เอา <coughs> ตื่นเช้ามาท้องยังว่างอยู่เลย เคยกินตอนเด็กๆ นะ เยอะๆ เลย ตอนเด็กๆ จะปีนขึ้นไปเอาบนต้นเลย เสียงนกเยอะจัง ไปดูสิ ฝนตกเมื่อคืน อุ้ย นกข้างบน นอนนอนนอน นกเขา เนี่ย หนอนยังลงอยู่ หนอนชอบกินเหมือนกันนะเนี่ย ต้องคอยเด็ดออก เด็ดให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวต้องตัดให้เขาสั้นลงกว่านี้ก่อน อันนี้ชำอันนี้ไว้ เดี๋ยวจะ อันนี้ดอกชบา ดอกเขาจะใหญ่มากเลย เห็นเมื่อวานก็เลยขอพี่เข้ามา เออ หนอนอย่าลงนะ กลัวหนอนลง ต้องคอยเช็คดูน้ำก่อน โอเค น้ำยังดีอยู่ ฝนตกใส่เมื่อคืนเราก็เลยไม่ต้องรดน้ำนะคะ โอ้ อันนี้ต้องเติมน้ำให้เขาละ น้ำลงเยอะละอันเนี้ย ยิ่งโตเขาก็ยิ่งกินน้ำเก่ง ต้องเติมน้ำ สองกล่องนี้ต้องเติมน้ำ เติมน้ำให้ผักเคล ถั่วเรา ใบต้นที่เขากำลังจะตายนี่เราจะตัดออก นี่เราจะเก็บใบเขาออก อุ้ยยุง ถั่วนี่ก็เดี๋ยวก็จะทยอยเก็บนะคะ กำลังเป็นอยู่เรื่อยๆ เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกัน สวัสดีจ้า